Bloomberg ชี้รถยนต์ EV จีนสามารถโค่นล้มแบรนด์ญี่ปุ่นชั้นนำในไทยได้ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า
Y WORLD
เมื่อไม่นานมานี้นะคะ Bloomberg ค่ะได้เปิดเผยว่าแบรนด์ญี่ปุ่นที่ครองตลาดไทยมาอย่างยาวนานได้ทำยอดขายในปี สองพันยี่สิบสาม ตกเป็นครั้งแรก โดยส่วนแบ่งการตลาดที่ตกลงไปนี้ถูกแบรนด์จีนเข้ามาช่วงชิงอย่างน่าเหลือเชื่อ ทั้งนี้ค่ะหากย้อนไปในปี สองพันยี่สิบสอง แบรนด์รถยนต์ญี่ปุ่นสามารถครองตลาดในไทยได้มากถึง แปดสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ และจีนครองตลาดเพียงแค่ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ในปี สองพันยี่สิบสาม ญี่ปุ่นครองตลาดเหลือเพียง เจ็ดสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และจีนครองตลาดเพิ่มขึ้นเป็น สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ บรรดานักวิเคราะห์รถยนต์อาวุโสของ Bloomberg Intelligence คาดการณ์ว่า EV จีนจะสามารถโค่นล้มแบรนด์ญี่ปุ่นได้ หากเสียส่วนแบ่งการตลาดต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเหตุผลสมทบนั้นมาจากแบรนด์จีนมีราคาที่ย่อมเยาวกว่า มีตัวเลือกที่หลากหลาย ตอบโจทย์กับตลาดเกิดใหม่ด้าน EV ที่กำลังเป็นกระแส เช่นประเทศไทย ซึ่งเชื่อว่าส่งผลให้แบรนด์ชั้นนำอย่าง Toyota Honda Isuzu และอื่นๆที่เคยโดดเด่นในไทยถูกคุกคามแน่นอนค่ะล่าสุดค่ะผู้บริหารโฮซอน New Energy Automobile กล่าวอย่างมั่นใจในงานมอเตอร์โชว์เมื่อเดือนที่แล้วว่าจะเพิ่มยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย สอง เท่าเป็น สามหมื่น คันในปีนี้ และอีกหลายค่ายที่มีการเตรียมเปิดโรงงานผลิตรวมถึงบางรายก่อนหน้าเช่น บี วาย ดี ก็เริ่มมีการลดราคารถยนต์หลายรุ่นจนคนไทยเริ่มปันใจมาหามากขึ้น แน่นอนว่าประเทศไทยซึ่งเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยได้รับสมญานามว่าเมืองดีทรอยต์แห่งเอเชียนั้นล่าสุดนะคะกลายเป็นแหล่งที่ดึงดูดผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าจากจีนเข้ามาในประเทศไทยได้สำเร็จ ผู้ผลิตรถยนต์จีนไม่เพียงแค่ตั้งโรงงานในไทย แต่ยังส่งออกรถยนต์ไฟฟ้าไปยังประเทศอื่นๆในภูมิภาค ฉะนั้นค่ายรถยนต์ EV จีนจะแซงหน้าญี่ปุ่นในตลาดไทยก็อาจมีความเป็นไปได้ เพราะในช่วงที่ผ่านมาคงต้องยอมรับค่ะว่าสิ่งที่จีนกำลังทำกับอุตสาหกรรม EV จีน คือการเป็นผู้ส่งออกรถยนต์อันดับต้นๆของโลก และมันก็กำลังเป็นอยู่
Y WORLD.